สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงาน ชาวราศีกุมลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์กุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ครึ่งหลังกรกฎาคมคนที่คุณถอยออกมา เอาละค่ะเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ เราจะแบ่งพลังงานเป็นสองครั้งนะคะ ครั้งแรกเป็นพลังงานคุณ ครั้งที่สองเป็นพลังงานคนของคุณ พลังงานสามารถสลับฝั่งได้ไปสลับฝั่งเอาเองนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ คนที่คุณถอยออกมา พลังงานครึ่งหลังกรกฎาคม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กด Subscribe นะคะ ที่มาสนับสนุนชมคลิปหมอแจนเอาละค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าครั้งนี้เรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใด ถ้าอยากดูดวงล่วงหน้านะคะ ที่เป็นดวงของคุณเองก็คือแนะนำให้จ่ายค่าครูแบบดูดวงส่วนตัว โอเคไพ่ของคุณนะคะ ราศีกุม Two of Swords เขามองคุณอย่างไร Knight of Pentacles King of Swords Queen of Wands ความรู้สึกของคุณ Three of Wands Two of Cups Ace of Cups ชาวราศีกุมหมอมองถึงพลังงานของคุณนะคะ มันมีความสับสนนิดหน่อย ลังเลใจสองสถานการณ์ คนสองคนสองสิ่งสองอย่าง เอาหรือไม่เอา อยากจะโทรหาหรือไม่โทรดีนะ ตัวเลือกทางเลือก มีความกลัวแล้วก็กลัวเลือกผิด อยากจะเห็นความชัดเจนในอนาคต แต่ก็ไม่แน่ใจมีความลังเลสับสนในความสัมพันธ์ คือง่ายๆแหละ เรามีความรักแหละ แต่เราอาจจะไม่กล้ารักอะไรแบบนี้ได้ด้วย เช่น คุณอยากจะโทรหาคนคนนี้ที่คุณถอยออกมา แต่คุณก็บอกว่าเออมันไม่ควรโทรอ่ะ ถ้าเขามีใจเขาคงโทรหาฉันแหละอะไรสิ่งนี้นะคะ หรือว่าฉันควรมีความรักดี หรือฉันไม่ควรมีดีวะเนี่ย ปิดกั้นความรักนะคะฉันมองเขาออก หรือฉันมองเขาไม่ออกว่าจริง ๆ เขาชอบฉันไหมหรือไม่ชอบวะอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงพลังงานนี้นะคะ ราศีกุมลัคนากุมนะ ทีนี้อันไหนถ้ามันตรงกับคุณมันสะท้อนถึงคุณก็รับไว้นะคะ อะไรบางข้อความมันอาจจะสะท้อนถึงราศีกุมลัคนากุมบอกบุคคลอื่น เราก็ปล่อยพลังงานนั้นไปให้เป็นพลังงานของเพื่อนๆคนอื่นนะคะ หมอมองเห็นถึงความสัมพันธ์อันนี้ถามว่าในความรู้สึกจริง ๆ ของคุณอะคุณอยากเจอคนคนนี้อยากพูดคุยนะ แต่ไม่กล้า มันเหมือนมีความลังเลใจแล้วก็อ่อนไหว แล้วคุณก็รอสถานการณ์ที่จะเจอคนคนนี้ หมอมองเห็นถึงสถานการณ์ว่าคุณน่าจะเคยร่วมงาน และนานๆได้ร่วมงานกันครั้งหนึ่ง หรือติดต่อสื่อสารโซเชียลออนไลน์ที่พูดคุย ทีนี้เรามาดูว่าตัวคนคนนั้นนะมองคุณอย่างไร เขาบอกว่าตอนนี้คุณอะ แบบไม่สนใจที่จะมีแฟนไม่สนใจที่จะคุยกับเขา แล้วก็มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองก็มีดีไม่ได้วิ่งตามเขาและเอาง่ายๆไม่ได้โทรหาไม่ได้วิ่งตามไม่ได้สนใจคุณรู้ว่าตัวคุณเองมีเสน่ห์แล้วก็มีดีแล้วก็ฉลาด คุณใช้เหตุผลนำหน้าอารมณ์ความรู้สึกนะคะคุณจะใช้เหตุผลว่าถ้าฉันทำสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งนี้ข้อหนึ่งถ้าฉันทำสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งนี้ข้อสองอะไรสิ่งนี้นะคะ แล้วตอนนี้คุณอ่ะก็แลดูจริงจังกับการทำงานหาเงินของคุณนะคะ แล้วก็พยายามจะทำเกี่ยวกับเรื่องงานอ่ะเหมือนบังคับตัวเองมีทีท่าเหมือนแสดงออกว่าเย็นชาในพลังงานความรู้สึกของไพ่นะคะ เนี่ยหมอมองเห็นถึงสถานการณ์อันนี้มีพลังงานที่ ลังเลใจพลังงานของคุณตอนนี้นะคะรักหรือไม่รักหรืออยากมีแฟนหรือไม่อยากมีแฟนหรืออยู่โสดก็ได้แต่ก็ก็อยากมีความรักอ่ะเหมือนอยากเจอหน้าเขาแต่ก็ไม่รู้เขาอยากเจอหน้าฉันไหมอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะมีพลังงานของ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนที่เข้ามามีอิทธิพลสำหรับตัวคุณในพลังงานของคุณนะคะ โอเคนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนของคุณ พลังงานคนของคุณเนี่ยนะ Five of Cups โอเค คุณมองเขาอย่างไรนะโอ Emperor เลย เป็นราศีเมษหรือชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ Seven of Cups The World ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ โอ้โห Queen of Cups Devil นะ โอ้โห High Priestess นะคะ หมอเห็นสถานการณ์ว่าคนนี้เขามีพลังงานที่เข้มข้นนะ Major Arcana เขาออกมาหลายใบ แสดงว่า ความสัมพันธ์เขาน่าจะเข้มข้นกว่า แต่ทำเป็นนิ่งอะไรสิ่งเนี้ย พลังงานที่สูงมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีอีโก้ แล้วก็สร้างความสับสนให้ตัวคุณนะคะเขามีตัวเลือกทางเลือก มีตัวเลือกทางเลือกเนี่ยคือเขาจะทำ ตาม สิ่งที่เขากำหนดควบคุมได้เท่านั้น แล้วก็มีความสุขในพื้นที่ safe zone ที่เขาเลือกสรรอะไรก็ได้ เช่น เขาอยากจะทำงานนี้เขาเลือกได้ เขาอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้เขาเลือกได้ เขากำหนดกฎเกณฑ์ได้นะคะ แล้วก็ เป็นคนเก่งนะสิ่งที่คุณมองเขา แต่ทีนี้มันทำให้คุณสับสนว่าถ้าคนเก่ง คนฉลาด คนมีอีโก้สูง สามารถควบคุมอะไรก็ได้ในชีวิตของตนเอง ทำงานหาเงินเก่งอะไรสิ่งนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขได้ด้วยอำนาจในตัวของเขาเอง ทีนี้สิ่งอื่นอ่ะมันก็เป็นแค่สิ่งที่รองลงไป เช่น ความสัมพันธ์ของคุณหรือความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ หรือไลฟ์สไตล์อะไรของเขาเนี่ย มันทำให้คุณมองว่าคนนี้ควบคุมไม่ได้ หมอมองเห็นถึงสถานการณ์พลังงานคนนี้นะคะน่าจะเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์หรือชาวต่างชาติหรือคุณคุยกับเขาทางโซเชียลออนไลน์ ทีนี้คุณน่ะยังไม่ได้เจอตัวอาจจะมีพลังงานแค่ 1% ที่ยังไม่ได้เจอตัวคนคนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงนี้เขาคุยหลายคนไหม เนี่ยคุณกำลังมองสิ่งนี้ว่าคนนี้โปรไฟล์ดูดีเขาแชทกับคนอื่นที่เป็นตัวเลือกทางเลือกหรือว่าแชทกับฉันคนเดียว หรือว่าเขาอะ คุยกับคนอื่นเช่นถ้าคุณเป็นลูกน้องคนคนนี้คุณต้องไปดูในบริบทเรื่องจริงของคุณนะคะเพราะหมอไม่รู้หรอกว่าชีวิตคุณเป็นยังไงเพราะมันยังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวถูกไหมคะว่า ในบริบทชีวิตจริงเนี่ย ถ้าเขาเป็นเจ้านายคุณเป็นลูกน้อง ถ้าเขาอะแสดงพฤติกรรมอะไรบางอย่างกับคุณที่คุณรู้สึกพิเศษและทำให้คุณลังเลใจว่าเฮ้ยเจ้านายแอบรักฉันแน่เลยหรือคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าเราอะในชนชั้นของสังคมอะถ้าเราเทียบอะนะคะ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเรารู้สึกเหมือนเขาทำดีกับเราเหมือนเราพิเศษเอ๊ะหรือว่าเขาชอบเราหรือเปล่า หรือว่าเขาคุยกับเราเรื่องงานสิ่งเนี้ย มันเหมือนเขาจีบเราหรือหาเรื่องคุยกับเราไหมอะไรสิ่งเนี้ย <coughs> ทีนี้แล้วเขาอะ <coughs> ทำกับบุคคลอื่นไหมนะคะนึกออกไหมคะ สมมุติว่าเราอะสงสัยพฤติกรรมใครบางคนแปลว่าแน่นอนแหละเราอะต้องสนใจไม่งั้นเราจะรู้สึกเอ๊ะทำไมนึกออกไหมคะแปลว่าเราอะชอบเขาแต่เราอะสงสัยว่าเขาอะชอบเราเปล่าหรือคุยกับเราคนเดียวไหมหรือว่าเขาอะก็เป็นแบบนี้กับทุกคนเนี่ยมีความลังเลสงสัย ในตัวคุณที่มองไปที่บุคคลคนนั้น <coughs> ทีนี้เรามาดูในความรู้สึกของคนเนี้ยที่มันจะตอบคำตอบ คนนี้นะเขาพยายามควบคุมนะคะการกระทำหรือวางมาดเอาง่ายๆถ้าเราเจอหน้าเราจะรู้สึกว่าคนนี้เขามีมาดเขาไม่ค่อยแสดงออกความอ่อนไหวที่มีต่อเราว่าเราพิเศษแต่จริงๆเขามีความอ่อนไหวอ่อนโยนหรือมีความใจดีหรือเอ็นดูตัวคุณอะนะคะที่ค่อนข้างมาก แล้วก็เขาอะกำลังสับสนอย่างเช่นหมอยกตัวอย่างว่าสมมติว่าถ้าเรามีเจ้านายแล้วเจ้านายเราก็รู้สึกเอ็นดูเราเป็นพิเศษเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหวั่นไหวเพราะรู้สึกเหมือนการกระทำที่เหมือนเขาชอบ นะแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันก็น่าจะเป็นสิ่งนั้นแหละนะ ทีนี้คนนี้ ในความรู้สึกอ่ะมันอาจจะไม่ได้ส่งพุ่งตรงมาถึงคุณแต่จริงๆมันถึงและมันสะท้อนไปที่เขาและเขาก็คิดว่าที่เขากำลังคิดมากเรื่องคุณหรือสับสนอะไรบางอย่างคิดฝันจินตนาการในความใจดีความเอ็นดูอะเอาง่ายๆแหละ เอ๊ะมันเป็นความรักหรือมันเป็นความเอ็นดูนึกออกไหมคะมันจะ มีช่วง ที่เขาเรียกว่า ความเป็นผู้ใหญ่หรือความเป็นเด็กในตำแหน่งการงานอะไรแบบนี้ได้ด้วย หรือบางทีมันอาจจะเป็นแบบ ความสัมพันธ์ที่ มีความสนใจ นะคะ ทีนี้เราอะ ความสัมพันธ์แบบโซเชียลออนไลน์ตัวเราก็คิดไม่คิดฝันว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้และคนคนนั้นก็อาจจะคิดเช่นกันว่าเอ้ยเรายังไม่ได้เจอหน้ากันเราคิดฝันจินตนาการอะไรบางอย่างเช่น ถ้าเจอหน้าตัวคุณคุณจะเป็นลักษณะไหนนะอะไรสิ่งนี้มีการคิดจินตนาการในเรื่องแบบว่าถ้าเจอแล้วคุณถูกสเปคไหมคุณชอบอะไรและคุณชอบเขาไหมสิ่งนี้ได้ด้วยคุณก็อาจจะคิดสิ่งนี้สำหรับพลังงานคนที่โซเชียลออนไลน์นะเช่น เราคุยกับต่างชาติสักคนหนึ่งหรือคนไทยก็ได้ที่ยังไม่ได้เจอตัวอันนี้พลังงานของคุณคุณก็ฟังไว้ให้ดีสิ่งนี้ ทีนี้ถ้าเป็นแบบเจ้านายลูกน้อง มันมีความอ่อนไหวหวั่นไหวแล้วก็พยายามซ่อนการกระทำนะคะซ่อนความรู้สึกทีนี้บางคนนะคะบางทีคนคนนี้ ที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เขาอ่ะ ไม่อนุญาตให้คนอื่นอ่ะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ safe zone หรือโลกส่วนตัวของเขา คือเขาจะควบคุมไม่ได้อ่ะเช่นเขารู้ว่าตัวเขาอ่ะ เก่งทุกอย่างควบคุมได้เช่นมีตำแหน่งมีอำนาจมีเงินมีเวลาควบคุมได้ทุกอย่างนึกออกไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเขามีความรัก เขาจะตกอยู่ใต้อำนาจเพราะเขาเหมือนเป็นคนที่ใจบาง เขารู้ตัวเองเหมือนเขารู้จุดอ่อนตัวเองว่า ถ้าเขารักคุณหรือ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความจริง เขาจะมีความอ่อนไหวอะนะมีความอ่อนไหว ไม่สามารถควบคุมเช่นสมมติถ้าอยู่ไกลหรือไม่เจอหน้าพอมาเจอหน้าแล้วถ้าชอบเขาก็จะทนไม่ไหวควบคุมอารมณ์ความต้องการที่อ่อนไหวที่อยากจะมาเจอหน้าอีกแล้วถ้ามาไม่ได้แล้วเขาจะเป็นยังไงอะไรสิ่งนี้มันเป็นจินตนาการที่ลบ ไปด้วยแล้วบวกไปด้วยนะคะนึกถึงความสุขว่าถ้าเจอคุณคุณชอบเขาเขาชอบคุณอันนี้คือดี แต่เขาก็คิดปัญหาขึ้นมาอีกนะคะเพราะตอนนี้พลังงานตัวตนของเขาจริงๆเป็น5ถ้วย เหมือนมันมีความรักซ่อนไว้เบื้องหลังแต่ความเป็นจริงคือผิดหวังแล้วตอนนี้พวกคุณกำลังผิดหวังยังไม่ได้ทำตามที่ใจต้องการแต่ความรักอ่ะมันซ่อนและปิดบังไว้ข้างหลังเพราะคุณสองคนนั้นชอบกันหรือรักกันนั่นแหละ มันชอบกันนะคะเหมือนมีความเสน่หาแหละง่ายๆ ถ้าคุณจะถามว่า อ่ะเราจะไม่พูดว่าเขามีคนของเขาไหมหรือคุณมีคนของคุณไหมอันนี้หมอจะไม่พูดหมอจะพูดสำหรับคนโสดและคนที่ไม่นะ คือมันมีความเสน่หาอยู่ในนี้แต่บางทีมันมีความกลัวมันมีความกังวล กลัวสับสนว่าความสัมพันธ์น่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวสำหรับคนที่กลัวความรักความสัมพันธ์คนคนนั้นเคยผ่านประสบการณ์แน่นอนแหละเราก็หรือว่าคนคนนั้นก็น่าจะ40อัพขึ้นไปแหละเคยผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์อาจจะเคยผิดหวังเสียใจและเขาก็อยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งก็ไม่ได้คาดหวังแล้วว่าจะแต่งงานใหม่แต่ก็อยากมีแฟนมีเซ็กมีอะไรอย่างนี้ไปมาหาสู่หรือคุยทางโซเชียล แต่ทีนี้มันทำให้ยิ่งมีคุณหรือคุยกันเนี่ย ทีนี้บางทีเนี่ยไอ้ความรู้สึกที่มัน มีความเสน่หานึกออกไหมคะคือมันอยากมีแฟนแล้วเฮ้ยแต่มันมีความกลัวความผิดหวังเก่าที่เคยซ่อนเร้นไว้แล้วก็กลัวว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ย เขาจะควบคุมไม่ได้คือควบคุมนึกออกไหมคะมันไม่สามารถเป็นไปอย่างที่ฝันที่จินตนาการเช่น คุณเคยเห็นหนังซีรีส์ที่มันแบบจบ happy ending ไหมในชีวิตจริงความรักมันไม่เป็นสิ่งนั้นไง ทีนี้คนนี้ก็พยายามจะดึงไว้ว่าให้มันอยู่ในแค่ห้วงฝันจินตนาการหรือว่า คุณกับเขาอยู่กันแค่คุยคุยหรือจีบจีบ แบบนี้ไม่มาเจอหน้าไม่มาเจอตัว มันจะมีความสุขเขาไม่ทำร้ายคุณคุณไม่ทำร้ายเขา คล้ายๆแบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าความสัมพันธ์แบบเจ้านายลูกน้องหรือว่าต่างวัยก็คือใช้ความเอื้ออาทรเอ็นดูดูแล take care แต่ก็อยากได้ความเคารพจากคุณนึกออกไหมคะเช่นคนนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเรานับถือแต่เขาว่าเอ็นดูเราแล้วคุยกันถูกคอมีความเอาใจใส่กันมาก่อนในอดีตอ่ะ ทีนี้ คือคนนี้ก็เลยต้องแสดงทีท่าที่เป็นผู้ใหญ่หรือไม่ให้มันเกินเลยเป็นแบบความรักที่เป็นเสน่หาแบบหนุ่มสาวแบบลึกซึ้งก็ต้องป้องกันตัวเองไว้แล้วก็คุณก็เลยถอยหรือห่างออกมาจากคนนี้ไม่พยายามพูดคุยไม่พยายามส่งข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อก่อนถ้ามันเคยมีนึกออกไหมคะ มันเป็นการแบบ ซ่อนความรู้สึกว่าเราสองคนเวลาคุยกันเจอกันหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคนที่เจอนะ กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความสุข เหมือนความสัมพันธ์ที่ ผู้ชายเป็นลุงอะไรสิ่งเนี้ยแล้วหลานที่เลี้ยงอยู่อ่ะหลานสาวที่เจอที่ทำงานหรือเลี้ยงอยู่หรือแบบว่าเป็นคนที่แบบเจ้านายลูกน้องอะไรก็ได้อย่างเงี้ย แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้อ่ะมันต้องห้ามอะไรสิ่งเนี้ยหมอก็เห็นสิ่งนั้นด้วย แต่ทีนี้มันก็มีอีกพลังงานหนึ่งคือ คนทั้งคู่นะคะคุณต้องฟังนะว่าคุณอยู่ตรงไหน คนทั้งคู่มีคนของตัวเองแล้วแต่มาหวั่นไหวกันในที่ทำงาน แต่ก็ปกปิดไว้ไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้นะเพราะว่าไม่อยากจะเสียใจอันนี้กรณีหนึ่งด้วยแล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่เป็นม่ายกับเป็นม่ายมาเจอกันที่ทำงานและไม่มีความหวั่นไหวอ่อนไหวแต่ก็กลัวที่ จะเริ่มต้นความรักก็เลยไม่ทำงานในความสัมพันธ์ แต่ต้องมีเกี่ยวข้องกันเรื่องงานหรือเรื่องการเงินการลงทุนอะไรสิ่งนี้มาเกี่ยวข้องได้ด้วยเช่นกันนะคะพลังงานตอนนี้นะ พลังงานคนของคุณไปเกี่ยวข้องกับ ราศีเมษราศีมังกร หมอเชื่อว่าคนคนนั้นนะถ้าถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะจะทำอะไรไหมอ่ะไม่ทำถ้าถามว่าเขาจะโทรหาคุณไหมเขาไม่โทรนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน เขาไม่ได้มีเจ้าของถ้าฉันโทรหาเขาได้หรือฉันถอยออกมาห่างออกมาแล้วโดยที่ไม่ได้โกรธเกลียดหรือทะเลาะถ้าคุณอยากโทรหาคนนี้คุณโทรได้ตัวคุณโทรได้เขาไม่โทรหาคุณนะคะอันนี้หมอบอกไปเลย เพราะว่าสิ่งที่หมอพูดหรืออธิบายชัดเจนแต่มันขึ้นอยู่กับคุณหมอไม่ได้บังคับว่าเฮ้ยราศีกุมแกโทรไปหาเขาสิเดี๋ยวแกก็จะได้คนนี้กลับมาคุย คุณต้องดูว่าบริบทชีวิตจริงคุณเป็นอย่างไรหมอไม่ได้ตัดสินให้คุณ แต่ถ้าคนนี้เป็นเพื่อนเป็นคนที่เขาเอ็นดูเราและเราก็ยังรู้สึกอยากจะมีเขาในชีวิตเราแค่ห่างหรือหายออกจากชีวิตเขามาตอนนั้นเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างไม่เป็นที่ สบอารมณ์ของเราเช่นเราอยากให้เขาเป็นแฟนแต่เขาแม่งทึ่มอ่ะไม่ทำอะไรเลยอะไรสิ่งเนี้ยเราก็แม่งเซ็งก็ออกมาเราโทรหาได้ ก็พูดคุยได้นะคะมันก็จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข แต่ความสัมพันธ์มันก็กลับคล้ายๆเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะจะคาดหวังอะไรยังไม่ได้ได้อะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเป็นแค่ครึ่งหลังเราดูก่อนเราแค่ดูว่าเฮ้ยเราตัดสินใจไปเนี่ย ทำตามอารมณ์ความรู้สึกตัวเองบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องบังคับ และบางทีมันไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกผิดว่าใครโทรหาใครก่อนแม่งผิดอะไรสิ่งเนี้ยเพราะพนักงานคนของคุณน่ะหรือเขาอ่ะก็ไม่ได้มาฟังคลิปนี้หรอกหมอควรแนะนำให้คำแนะนำคุณมากกว่า แต่คุณนะต้องไปตัดสินใจเอง ไม่ต้องเม้นบอกนะว่าหมอหนูไม่โทรหาเขาถ้าเขาอ่ะไม่ดีมีแฟนแล้วมีคนของเขาแล้วแน่นอนเราไม่ควรไปยุ่งไม่ควรไปรู้สึกด้วยก็เก็บความรู้สึกเราไว้อันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้องโอเคนะเข้าใจตรงกันเอาละค่ะถือว่าคนของคุณก็คิดถึงคุณแหละนะถึงว่า มันก็เป็นความรักความเสน่หาที่มันต้องควบคุมไว้อะนะคะคุณต้องไปดูเองว่าบริบทของคุณเป็นยังไงทีนี้ถ้าคุณอยากปรึกษาว่าหมออนาคตมันเป็นยังไงถ้าหนูโทรหาเขาต้องดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยเพราะเวลาที่เราดูดวงรวมอะถ้าหมอไปทายอนาคตทั้งหมดอะสมมติคนมาชม 3,000 คนอย่างเงี้ยมันจะตรงที่ไหนล่ะถูกไหมคะบางคนคุณไม่ชอบคนนั้นมันเลวเราก็จะไปโทรทำไมอะใช่ป่ะเห็นไหมคะนึกออกไหมมองความเป็นจริงในชีวิตคุณก่อนแล้วก็ฟังให้เอาเชื่อมโยงกับไพ่อะนะมันจะได้คำตอบของคุณเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ เอาละค่ะหมอแจนเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมลัคนากุมอยู่ตรงนี้ครึ่งหลังกรกฎาคมนะคะสมาชิกช่องนะคะ65 บาทหรือ200 บาทขึ้นอยู่กับการจ่ายได้ของคุณหมอไม่ได้บังคับแต่สิทธิพิเศษก็คือเราจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครถ้าใครสนับสนุนช่องก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะส่วนใครที่จะดูดวงส่วนตัวเรามีเบอร์บัญชีให้ไปแล้วโอนยอดเสร็จแล้วก็กดลิงก์ไลน์เวลาที่ จะโอนยอดมานะอ่านก่อนนะคะราคาเนี่ยบางคนโอนยอดมานะหมอไม่มีราคานั้นเลยอ่ะไม่รู้โอนมาจากไหนนะคะหมองง <laughs> โอเคนะแต่ก็ไม่ว่านะคะเพราะส่วนที่เกินมาเขาก็ให้เราโอเคเราก็ขอบคุณมากนะคะ โอนยอดสนับสนุนได้อยากเลี้ยงชากาแฟหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ก็กราบขอบพระคุณหวังว่านะคะช่วงนี้อย่าเสพข่าวโซเชียลออนไลน์ที่มันเป็นภาพลบเยอะไม่ค่อยดีเศรษฐกิจอะไรก็ไม่ค่อยดีก็ใช้วิจารณญาณใช้ปัญญานะคะมากๆเอาละค่ะนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ